เด้อปล่อยไปครับ โอ้ บาดบ่แม่นหน่อยได้นี่ แม่นเป็นกิโลบ่นี่ <laughs> โอ้ยคนบุญทั้งเบิดเนาะ ตั้งจิตตั้งใจเด้อครับ อายังท่าน ใครอยากได้ศาสตร์ได้หมอนมาจับเอาได้มักทุกมักเผาครับ เอากระบวนกองเย้า ลูกลาคำแพงตั้งอยู่แถวทั้ง อาจัดสถานที่เพิ่นเนี่ยครับ เออจัดสถานที่ให้ลูกให้หลานกระบวนกองเย้า ตั้งจิตตั้งใจเด้อ คณะญาติธรรม เออให้มีจิตมีใจซื่นบาน แห่องค์กฐิน โอ้ยฟอดแน่นี่แหละฟอดได้บุญได้ท่านอยู่หรอกครับ เออเอา เอาแน่บุญแหกมากกว่าเราเห็นท่านตาเห็นเลย บุญแหกมากกว่าแล้วบุญแหก